กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุป aew Rampage วันที่หนึ่งนะครับ ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้เนี่ยมี สาม คู่เช่นเดิมนะครับ ก็จะมี Bryan Danielson เจอกับ Nick Jackson นะครับ คู่ที่สองก็จะเป็น สาม เศร้าของฝั่งหญิง เจดคาเกลนะครับ ไนล่าโรส แล้วก็ Thunder Rosa ส่วนคู่เอกในวันนี้นะฮะ ก็จะเป็น Hair วี เอส Hair นะครับ หรือว่าแพ้โกนหัวนั่นเอง Orange Cassidy ครับ จะเจอแจ็คอีแวน เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยเริ่มรายการมาด้วยคู่แรก ไบรอัน เดนเนสันนะครับ เจอนิกแจ็คสัน แมตช์นี้เนี่ยตัวแมตช์ดำเนินไปไม่เร็วมากเท่าไหร่นะครับ กลางๆเรื่อยๆ มี spot น่าตื่นเต้นมาเป็นระยะระยะ แต่ว่าช่วงต้นแมตช์กับช่วงกลางแมตช์เนี่ยดูจะเฉื่อยเป็นพิเศษ แต่ในช่วงที่แลกเตะแลกต่อยกันเนี่ยมันก็ทำให้ดูสนุกสนานมากขึ้นพอสมควรนะครับ สรุปแมตช์นี้เนี่ยกลางๆครับทุกคนไม่ได้สนุกมากแต่ก็ไม่ได้แย่ ตอนจบเนี่ยไบรอัน เดนเนสันนะครับใส่ Cartel Mutilation เอาชนะไป หลังจบแมตช์เนี่ย The Elite ออกมาดูอาการของนิกแจ็คสันนะครับ แล้วทางของคริสเตียนเคจแล้วก็ Jurassic Express เนี่ยก็ออกตามมา หลังจากนั้นทั้งสองทีมก็ฟัดกันนิดหน่อยก่อนที่จะแยกย้ายนะครับ แต่ภาพมาที่ ซี เอ็ม Punk ซี เอ็ม Punk เนี่ยบอกว่าฉันจัดการนักมวยปล้ำไปแล้วสองคน ฉันว่าฉันเนี่ยซึมซับความสุขจากคนดูจากการกลับมามากพอสมควรแล้ว ฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องจริงจังสักที ฉันต้องพิสูจน์ว่าฉันคือนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมที่สุดใน aew ตัดภาพมาคู่สองนะครับ สามเศร้าหญิงครับ เจดคาเกล ไนล่าโรส แล้วก็ทันเดอร์โรซา ตัวแมตช์โอเคนะทุกคน ตัวแมตช์นี้เนี่ยไปได้เรื่อยๆเลยครับ แต่ละคนชูเอกลักษณ์ของตัวเองได้ดี เสียตอนสุดท้ายนิดหน่อยที่เอาเก้าอี้มาตีครับ เจดคาเกลเนี่ยดูยังไม่กล้าตีเท่าไหร่ ส่วนทันเดอร์โรซาเนี่ยก็ไม่ได้เซตตัวเองให้ตีง่ายๆนะครับ หันข้างบ้างหันหน้าบ้าง เจดคาเกลก็เลยไม่รู้จะตีตรงไหนฮะ จังหวะจบมันก็เลยตะกุกตะกักพอสมควร ทั้งๆที่ตลอดทั้งแมตช์เนี่ยดูโอเคใช้ได้เลย ตอนจบเนี่ยเกตคาเกลเอาเก้าอี้ตีทันเดอร์โรซ่ากดนับสามไปนะครับ แต่ภาพมาที่มาลาไคแบ็ก มาลาไคแบ็กบอกว่า ตอนที่ฉันจัดการนายโคดี้ ฉันหวังให้นายผิดหวัง ฉันหวังว่านายจะโศกเศร้า ฉันหวังว่านายจะไม่เหลือสิ่งใดและตายทั้งเป็น สิ่งที่ฉันทำกับ Nightmare Family คือฉันจะกำจัดพวกนายออกจาก aew แต่ภาพมาที่การสัมภาษณ์ก่อนคู่เอกนะครับ แมตต์ฮาร์ดี้นะครับถูกถามว่า แมตต์ฮาร์ดี้เนี่ยดูโกรธมากในสัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้เนี่ยพวกเขารู้สึกยังไงบ้าง แมตต์ฮาร์ดี้บอกว่าโกรธงั้นเหรอ ไม่เลย พวกเรารู้สึกดีต่างหาก ฉันคือนักธุรกิจ และนี่คือการมอบโอกาสให้แจ็คในการตัดผมบนหัวของออเรนจ์คาสซิดี้ให้เกลี้ยง พวกเราจะรอดูความสำเร็จ ออเรนจ์คาสซิดี้บอกว่า เดี๋ยวนะ ฉันต้องทำอะไรในแมตช์นี้นะ อ๋อ นี่มันเป็นแมตช์แพ้ตัดผมเหรอ งั้นฉันก็แค่ต้องเอาชนะสินะ และคู่เอกก็เริ่มขึ้นนะครับ คู่สาม แพ้โกนหัวครับ ออเรนจ์คาซิดี้เจอแจ็คอีแวนตัวแมตช์โอเคนะทุกคน แต่คนดูเฉยๆมาก กับแต่ละท่าของแจ็คอีแวนคือท่ามันเวอร์นะ แต่คนดูเฉยๆมาก ไม่เชียร์ ไม่ร้อง ไม่ปรบมือ ไม่อะไรเลยทุกคน แต่พอเจ้าตัวแจ็คอีแวนเนี่ยโดนอัดนะครับ จนกระเด็นแบบ ตูมตามเนี่ย คนดูก็เริ่มแบบโอ้ เริ่มตบมือเริ่มเชียร์กันนะครับ แน่นอนว่าคนเชียร์พี่ส้มแหละ แต่ผมแอบแปลกใจนิดนึงว่าทำไมแจ็คอีแวนคนดูมันถึงเงียบเหลือเกิน มันเงียบเกินไปทุกคน ตัวแมตช์นี้เนี่ยจริงๆมันเอียงไปทางแจ็คอีแวนด้วยนะครับ คืออัดเกือบทั้งแมตช์เลย ลากไปยำตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็มาโดนสวนช่วงสุดท้ายแพ้ไป ตอนจบเนี่ยออเรนจ์คาซิดี้ใส่ Orange Punch กดนับสามไปนะครับ แล้วแจ็คอีแวนก็โดนโกนหัว นะครับผม สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกบรอันเดนเนสันนะครับ เจอนิกแจ็คสันบรอันเดนเนสันเอาชนะไปได้นะครับ คู่ที่สอง เจดคาเกลไนล่าโรสทันเดอร์โรซ่านะครับ เจดคาเกลเอาชนะไปได้ แล้วคู่ที่สาม แพ้โกนหัวครับออเรนจ์คาซิดี้เจอแจ็คอีแวนออเรนจ์คาซิดี้เอาชนะไปได้ แล้วก็แจ็คอีแวนโดนโกนหัวนะครับ ในแมตช์ของสามเศร้าหญิงอะทุกคน ผมรู้สึกว่าการพ่ายแพ้มันดู มันดูไม่ดีไปหน่อย คือตีหลังอะมันไม่สมควรโดนกดนับสามป่ะวะ มันต้องตีหัวหรือเปล่า ในมุมผมอะนะ การตีหลังอะมันเจ็บเว้ยทุกคน แต่ว่ามันไม่น่าจะมากพอที่จะทำให้คนแบบน็อกอะ นึกออกไหม การแพ้กดนับสามไหลติดพื้นเนี่ยมันคือการน็อกเอาท์อะ แต่ว่าการตีหลังมันไม่ได้ทำให้คนน็อกเอาท์นะ การตีหลังมันทำให้คนเจ็บเฉยๆ ไม่ว่าจะตีกี่ครั้งก็ตาม นึกออกไหมครับ เรารู้สึกว่าแบบโห มันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นน่ะ ถ้าสู้หันมาเก้าอี้ตีหัวโบ๊ะเดียวแล้วกดนับสามไป ดูสมเหตุสมผลมากกว่า เอาเก้าอี้มาไล่ตี สามสี่ ทีด้วยซ้ำ นะครับ แล้วก็แจ็คอีวันน่าสงสารจริงนะทุกคน เรารู้สึกว่าเขาพยายามใส่ท่าที่มันดูแบบ เวอร์วังอลังการ แต่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวมีมาตรฐานที่สูงเกินไป หมายความว่าเจ้าตัวตีลังกาทุกครั้งที่เปิดตัวออกมา เจ้าตัวตีลังกาเวอร์ๆทุกครั้งที่ปล้ำ มันเลยทำให้คนดูรู้สึกว่า อ๋อ เดี๋ยวมึงก็ทำท่านี้ นึกออกไหม ถ้าวันหนึ่งคุณม้วนหน้าสิบรอบ เป็นกิจวัตรประจำวัน คนดูก็จะไม่ว้าวกับการม้วนหน้านั้น นึกออกไหมครับ ท่าของแจ็คอีวานเนี่ย เราดูแล้วเรารู้สึกว่า โห ท่าแม่งแต่ละท่าคือแบบ โอ้ my god เลยนะ จังหวะดี การกระโดดดี ลงพื้นดี เรารู้สึกว่า เฮ้ย เก่ง แต่ด้วยความที่เขาใช้ท่าพวกเนี้ยทุกครั้ง มันก็เลยกลายเป็นว่าคนดูไม่ได้คาดหวังที่จะเห็นท่าอะไร และถ้าคนดูจะเชียร์จะว้าว ท่ามันต้องยิ่งใหญ่กว่านี้เข้าไปอีก ซึ่งโอ้โห ยิ่งใหญ่กว่านี้มันก็เกินกว่าที่มนุษย์จะทำได้แล้วหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า ผมมาดูแจ็คอีแวนจับคู่กับเพื่อนของเขาอะผมจำชื่อไม่ได้แล้วตัวสูงๆใส่ชุดสีเขียวๆเหมือนกัน ดูตั้งแต่เขาปล้ำในค่ายอินดี้อะครับ แล้วผมก็ตามไปดูใน Lucha Underground เรารู้สึกว่าสองคนนี้ปล้ำสนุกมาก แต่ว่าแจ็คอีแวนก็จะเป็นตัวโดนกระทืบอะ ตั้งแต่ในค่ายอินดี้แล้วนะครับ แล้วก็ใน Lucha Underground เนี่ยแจ็คอีแวนก็เป็นตัวรองอะเป็นตัวรับมือรับตีนนะครับ ก็เลยแปลกใจว่า เอ๊ะ มันน่าจะมีชื่อเสียงมากพอสมควรในค่ายอินดี้นะ ทำไม คนดูถึงไม่เชียร์เลย ผมค่อนข้างงงนิดนึงนะครับ แล้วก็อีเวนต์นี้เนี่ยภาพรวมเนี่ยเฉยๆมากนะทุกคน มันไม่ได้มันไม่ได้สนุกขนาดนั้นน่ะ มันดูแบบ เรื่อยๆเฉยๆไบรอันเดนสันเนี่ยที่ สู้กับ kenny omega โคตรมันเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มาสัปดาห์นี้เจอนิกแจ็คสันเฉยๆป่ะ เหมือนแบบ spot น้อยมากทุกคน เหมือนเหมือนไม่มีอะไรเลยครับ ตัวแมตช์ก็คือ heat ไปเรื่อยๆ คือไล่กระทืบกันไปเรื่อยๆ แล้วก็มาลวมาแลก spot กันตอนประมาณแบบว่า สามสี่ นาทีสุดท้ายแค่นั้นที่เหลือไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ โดยส่วนตัวผมมันไม่ว้าวอะครับ อืม แต่คิดว่าน่าจะเป็นตามสไตล์ของ aew นะ ซึ่งมันจะมี Dynamite Anniversary ไง ใช่ไหมครบรอบ Dynamite ก็จะเป็นพวก Casino Battle Royale พวกอะไรพวกนั้นน่ะนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็น The Elite เจอกับ Bryan Danielson เจอกับ Luchasaurus ลูเอ่อ Jungle Boy แล้วก็ เอ่อ Christian Cage เป็นการ tag team สี่ สี่ นะครับ ก็อันนั้นน่าจะสนุกแหละ แน่นอนนะครับ วันนี้ก็เลยน่าจะถนอมของถนอมร่างกายกันไว้เอาไว้โชว์ ใหญ่คราวหน้านั่นแหละนะครับ รายการอีเวนต์วันนี้มันก็เลยเฉยๆไปสักหน่อย สำหรับ aew Rampage วันนี้นะฮะ ก็ มีเนื้อเรื่องประมาณนี้ จริงๆผมรู้สึกว่าโห Rampage มันไอ้นี่พอสมควรนะทุกคนคือมันน้อยพอสมควรอะ ผมไม่รู้จะเอาอะไรมาสรุป แล้วก็ไม่รู้จะเอาอะไรมารายงาน แต่ว่าก็ไม่อยากทิ้งไปอะ นึกออกไหมครับ เอาจริงๆถ้าเกิดว่า ตัดบทชึบชับชึบชับเลยเนี่ย คลิปนี้ห้านาทีเองนะ <laughs> เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะใส่อะไรเพิ่มเข้ามาดี เพื่อเพื่อให้คลิปนี้มันนานมากขึ้น แล้วก็มีอะไรน่าสนใจมากขึ้น นะครับ ก็รู้สึกว่าโชว์มันโชว์มันสั้นแหละ ชั่วโมงเดียวนะครับ แล้วมันก็มีมันก็มีการปล้ำเป็นหลัก ด้วยความที่ หนึ่งชั่วโมงอะทุกคนคู่แรกกดไปยี่สิบนาทีแล้ว นะครับ และอีกสองคู่ก็กดไปคู่แล้วแบบสิบห้านาทีสิบห้านาทีแม่งก็จะหมดชั่วโมงแล้วไง เพราะฉะนั้นไอ้พวกบท พูดเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะนิดเดียวเองทุกคน มันนิดเดียวมากๆนะครับ มันก็เลยน้อย นะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามกันนะครับสำหรับ aew Rampage ผมจะพยายามทำออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมเอาล่ะใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครชอบก็สมัครสมาชิกด้านล่างได้นะครับใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ